กราบ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม สกาเลหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตปี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณนั้นสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนตานุกัปปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเรทุกตะปนาการปุเตปฏิกันนาโต ขอพระ ระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมมากันติคารตังอิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะคณมการัญเจวาพุทธานุสตินายัญจากโรมาเส โมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้ มแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโขปนาภะคะวันตังเอวะกัลยาโนกิติสัตโตอาภุกโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา สัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ อันธมยังพุทธาภิ กิติงกโรมาเส หันตวรตาติโกนาปิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น ส่วนตาปิยานกรุณาหิสมะคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพยาน และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โอเตสิโยสุชนะตังกมระวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ตำบัวให้บานวันทามหังตมะ สิรสาสิเนนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงก้าวโอโตโยสัพพปานินังสารนัง อมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัตตมานุสติทานะวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงก้าวพุทธาสาสมิตาโสวา โอโตเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า โอโตทุกขาสกาตาจาอิตาตาจาอิตาสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธสังนิยาเตมิสริระชีวิตันจิตัง พระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ ไว้อยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาติเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวาเจนะ วาจายังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิตา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวัญไขว้บุญใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเตกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมนาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งตนดวงเกินนั้นนั้น กาลันตะเรสังวริตงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส ข้าตัวภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหินติ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ อันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส ตตาทิกุณโยกวเสนะไสโย พระธรรมเป็นธรรมที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมะกปะกปริยติวิโมกเพโต เป็นธรรมอันจำแนก พ้นปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโรกปัตนาตตตะริตารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหันตมะลังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพะนินังสรณังเกมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติตานะวันทามิตังสิเลนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงก้าว ธัมมาสาสมิตาโสวา โอเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า อ ธัมโมทุกขาสคาตาจาหิตาตาใจตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมาสาหังนิยาเตมิสริระชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันตันโตหังจริสามิ ธัมมาเสวสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาติเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวาเจนะ วาจายังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวัญไกวบุญใดในบัดนี้สาเปปิอันตรายามิ มาเหสุงตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกมังปะกตังนยายัง ที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันนาตุอาจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งตนดวงเกินนั้นนั้น กาลันตะเลสังวริตุงวตัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ แล้ว ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ
เพื่อรู้ธรรม
เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติควรแล้วยาติตัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุกานิอัตตปุริสาบุคลา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเกตะโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ อันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส มัชโชสุปฏิปติกุณาติยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดี เป็นต้น โยธาปิโตอริยบุคลาสังกาเสโต เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลนั้นประเสริฐแปดจำพวกศีลาติตัมมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นนั้นบวร วันทามหังตมริยนกานังสุสุทังข้าพเจ้าไว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินังสรณะเอมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุสติทานังวันทามิตัง นัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงก้าวสังฆาสา สมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขาสกตาจาหิตาตาจาหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสังนิยาเทมิสริรังชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจาริสามิ โสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวาเจนะ วาจายังสาธุสา สเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวัญไกวบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
สังเคกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันนาตุอาจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งตนล่วงเกินนั้นนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวสังเก เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป